สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำสะอาดตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลและสัญชาติของนักเรียนโรงเรียนตชด.มีพระราชดำริให้จัดทำขึ้นด้วยทรงห่วงใยเด็กนักเรียนเหล่านี้เมื่อจบการศึกษาแล้วเข้าทำงานไม่ได้และบางคนเจ็บป่วยก็ไม่กล้าไปพบแพทย์ ขณะนี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ประสานกับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือนักเรียนไร้สัญชาติทั่วประเทศซึ่งมีอยู่มากกว่า แปดหมื่นแปดพัน คน จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งมีนักเรียน เก้าสิบสอง คน ครูตชด แปด นาย ครูใหญ่สนองพระราชดำริด้วยการส่งเสริมอาชีพการทอเสื่อกกมีปราชญ์ชาวบ้านช่วยสอนทอเสื่อกกเป็นลวดลายโบราณและลายประยุกต์เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาและรักษาวิธีการทอเสื่อกกไม่ให้สูญหายเนื่องจากเป็นอาชีพเสริมของชุมชนในบริเวณนี้โดยใช้เวลาว่างจากการทำนามาทอเสื่อกกเสริมรายได้ กิจกรรม Smart Kids จัดแสดงมายากลเวทมนต์ลวงตาและน้ำเปลี่ยนสีเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ที่หากใส่สารละลายในน้ำจะทำให้น้ำเปลี่ยนสีและมีความเป็นกรดด่างต่างกัน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนื้อสัตว์เพียงพอส่วนพืชผักและถั่วเมล็ดแห้งมีไม่เพียงพอเนื่องจากพื้นที่ปลูกมีน้อยและขาดแคลนน้ำซึ่งกรมชลประทานจะขุดบ่อน้ำของโรงเรียนเพิ่มความลึก สอง เมตรเพิ่มปริมาณน้ำเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร กิจกรรมที่น่าสนใจคือโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องมีครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษรวมทั้งกิจกรรมสันทนาการให้กับนักเรียนและครูของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้ปีละสองครั้งเพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีพระราชประสงค์เปิดโอกาสให้นักเรียนครูโรงเรียนน้องได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับโรงเรียนพี่ ส่งผลให้การเรียนของเด็กดีขึ้น คะแนนสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์และทันตแพทย์ออกให้บริการตรวจรักษานักเรียนและราษฎรที่เจ็บป่วย มีผู้เข้ารับบริการ หนึ่งร้อยเจ็ด คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อและกระดูก รวมทั้งระบบทางเดินอาหาร การเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำสะอาดวันนี้แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีต่อเด็กไร้สัญชาติเนื่องจากบางคนเรียนเก่งแต่เมื่อจบการศึกษาไม่สามารถหางานทำได้ มีรับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางแก้ไขและช่วยเหลือเด็กเหล่านี้เพื่อให้มีสัญชาติจะได้เรียนหนังสือและมีงานทำสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าแสนคูณ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษามีนักเรียน หกสิบเก้า คน ซึ่งแนวพระราชดำริการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผลการสอบระดับประเทศขั้นพื้นฐานสูงกว่าระดับสังกัดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศต่อเนื่อง สาม ปีในทุกวิชา ยกเว้นวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราช ซึ่งเป็นโรงเรียนพี่ในโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ช่วยติวก่อนสอบโอเน็ตทุกวิชา โดยนำข้อสอบเก่ามาให้น้องๆได้ฝึกทำ ด้านศิลปะการงานพื้นฐานอาชีพ ส่งเสริมหัตถกรรมเครื่องจักสานโดยปราชญ์ชาวบ้านและกศน.อำเภอน้ำยืน ช่วยสอนสานกระด้ง หวดและกระติกข้าว โดยต่อยอดลวดลายพื้นบ้านจากลายสองมาเป็นลายสาม ลายลูกแก้วลำแพน และลายลูกแก้วลำแพนจันทร์ส่องแสง ปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันการสานกระด้งลายสอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังสอนทำเดกุพาดเพื่อเติมแต่งลวดลายลงบนเครื่องจักสาน ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า รวมถึงสอนตัดผม ทำผม เก็บผมรูปทรงต่างๆ เพื่อเป็นอาชีพหลังจบการศึกษา สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาล เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตพอประกอบอาหารกลางวัน สอนให้นักเรียนเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ด เนื่องจากเป็นที่นิยมขายได้ราคากิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และวางแผนที่จะสอนการเพาะเชื้อเห็ดบดเพื่อขายให้กับผู้ที่สนใจต่อไป ที่ห้องเรียนชั้นอนุบาลทอดพระเนตรการแสดงชุดหมอลำยำภาษา เป็นการแสดงแบบบูรณาการประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาท้องถิ่น โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานมีผู้รับบริการ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ รองลงมาคือโรคระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะ ต่อมาในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองบัวพัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสนองพระราชดำริ จัดหาพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารที่ยังไม่มีสถานศึกษาตั้งโรงเรียนขึ้น เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กๆในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนมีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ มีอาคารเรียนชั่วคราวขนาด สี่ ห้อง สร้างบนพื้นที่ดินที่ราษฎรร่วมกันบริจาคปัจจุบันมีนักเรียนระดับกองประถมถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รวม เจ็ดสิบสาม คน ส่วนใหญ่ย้ายมาจากโรงเรียนบ้านแปดอุ้มที่อยู่ออกไปจากหมู่บ้าน โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเรียนบ้านหนองบัวพัฒนาเป็นอาคารเรียนถาวร มีห้องสมุดและห้องเรียนพร้อมสื่อการสอนที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้ศึกษาและค้นคว้า มีห้องเรียนสมเด็จย่าให้เรียนรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีต่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและเพื่อน้อมนำพระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายประหยัดมาใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้สถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมทั้งทางด้านการเรียนการสอน จัดมอบสื่อพร้อมวัสดุอุปกรณ์การเรียน กิจกรรมต่างๆที่ดำเนินงานจึงก้าวหน้าเป็นลำดับ ที่เด่นคือโครงการฝึกอาชีพ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอน เช่นมีกลุ่มแม่บ้านมาช่วยสอนจักสานผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่และต้นกก กิจกรรมการเกษตรตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ทำเกษตรผสมผสานปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นแหล่งอาหาร ผลผลิตยังไม่พอประกอบอาหารกลางวัน เนื่องจากพื้นที่เป็นดินทรายและขาดแหล่งน้ำ จึงมีพระราชดำริให้ทางโรงเรียนปลูกผักในภาชนะอื่นเพิ่ม จากการปลูกในแปลง พร้อมทั้งให้กรมชลประทานพิจารณาหาแหล่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของโรงเรียนและชุมชน ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบัวพัฒนาได้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้ดูแลเด็กและตัวแทนเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้รับดูแลเด็กอายุระหว่าง สามถึงห้า ปี เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนระดับอนุบาล ให้เด็กเจริญเติบโตและมีพัฒนาการสมวัย มีกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการ มีอาหารกลางวันและนมให้รับประทาน ตลอดจนมีแพทย์ตรวจสุขภาพอนามัยอยู่เสมอ ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแล สามสิบ คน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ สี่ คนพร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงฟังบรรยายเกี่ยวกับสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักร เพื่อส่งหาแนวทางในการจัดหลักสูตรของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับณกรุงลอนดอน ไปยังสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ซึ่งเดินทางโดยรถยนต์ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ในการนี้ศาสตราจารย์ซิมอน ทาวาเร่ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และศาสตราจารย์ริชาร์ดเจมส์กรินเบอร์สตัน เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมของสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ ส่งรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับโรงเรียนชีวสารสนเทศ และการวิจัยมะเร็ง โดยศาสตราจารย์ซิมอน ทาวาเร่ ถวายรายงานเกี่ยวกับนวัตกรรมในศูนย์วิทยาศาสตร์การคำนวณ ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยเลเซอร์ หรือแสงที่มีความถี่พิเศษ และการถ่ายภาพด้วยกล้องขนาดเล็กเท่าแคปซูล ใส่เข้าไปในหลอดอาหาร เพื่อตรวจหาความผิดปกติของเนื้อเยื่อ จะทำให้สามารถเห็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ก่อนจะมองเห็นด้วยตาเปล่า วิธีนี้ใช้ต้นทุนต่ำ มีประสิทธิภาพและได้ผลดี ซึ่งการตรวจหามะเร็งต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับชีววิทยาขั้นพื้นฐานของการเกิดมะเร็ง และนำข้อมูลทางห้องทดลองที่มีอยู่มากมาย จากหลากหลายศาสตร์สาขาของวิทยาศาสตร์พื้นฐาน มาวิเคราะห์คำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน ให้ออกมาได้ผลที่เชื่อมโยงกลับมาถึงผู้ป่วย เพื่อหาแนวทางการรักษาตามรูปแบบของมะเร็ง ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยแต่ละราย รวมถึงฝึกอบรมแพทย์และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์ เพื่อลดความเสี่ยงในการเสียชีวิต และมีอายุยืนยาวมากขึ้น ผ่านวิธีการรักษาโดยวิจัย ศึกษาและรักษาที่แม่นยำ ด้านศาสตราจารย์ริชาร์ดเจมส์กลินเบอร์สตัน ได้ถวายการบรรยายถึงโปรแกรมการเรียนการสอน รวมถึงแผนความร่วมมือกับทางวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ในโปรแกรมหลักสูตรชีวสารสนเทศระดับปริญญาตรี รวมถึงหลักสูตรระยะสั้น และการประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันระดับปริญญาเอก สาขาวิชาคณิตศาสตร์และการแพทย์ ซึ่งสถาบันแห่งนี้มีการทำงานร่วมกันหลายสาขาของกลุ่มงานวิจัย โดยจะมีการพบปะพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะการนำข้อมูลแต่ละกลุ่มที่มีอยู่จำนวนมากมาแลกเปลี่ยน แสดงความคิดเห็นระหว่างกัน แล้วจึงทำการคำนวณวิเคราะห์ โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้น สามารถนำผลจากห้องทดลองระดับพื้นฐานกลับมาประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยได้จริง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงให้ความสนพระทัยในการดำเนินงานของสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ด้วยทรงเห็นความสำคัญของความเข้มแข็งทางด้านวิทยาการของข้อมูลและการคำนวณ ดังนั้นในฐานะประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงนำผู้บริหารคณาจารย์และนักวิจัยของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ประชุมร่วมกันเพื่อหาความร่วมมือในการจัดหลักสูตรในประเทศไทย สำหรับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ นอกจากจะเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งแล้ว ยังเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านต่างๆ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ สถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเคมบริดจ์ เน้นทำการวิจัยเพื่อการวินิจฉัยรักษาและป้องกันโรคมะเร็ง โดยมีเป้าหมายเพื่อจะนำผลไปประยุกต์ใช้ในการรักษาให้ได้จริง สถาบันแห่งนี้มีอุปกรณ์เครื่องมือการวิจัยที่ครบครันและทันสมัย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณวิทยาเขตเคมบริดจ์ชีวการแพทย์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลแอดเดนบรูคส์ ดังนั้นจึงเป็นเสมือนองค์กรที่เชื่อมโยง นำความโดดเด่นด้านการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มาประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยจริง ที่โรงพยาบาลแอดเดนบรูคส์ นอกจากนี้ยังมีการทำวิจัยร่วมกันกับสถาบันวิจัย และห้องแลบชั้นนำอื่นๆในสหราชอาณาจักรและยุโรปด้วย ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้นักเรียนไทยที่กำลังศึกษาอยู่ในสาขาต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เฝ้า พร้อมกับมีพระปฏิสันถานกับผู้มาเฝ้ารับเสด็จด้วย และทรงฉายพระรูปร่วม สร้างความปลื้มปิติแก่นักศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดพระธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทรงเบิกพระเนตรพระองค์แสนพระประธานประจำพระวิหารและทรงเททองหล่อพระองค์แสนจำลองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดพระธาตุเชิงชุมและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้แจ้งไปยังกรมศิลปากรให้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์พระองค์แสนหรือที่ชาวสกลนครทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อองค์แสนซึ่งชำรุดเกิดรอยร้าวพระองค์แสนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก่อด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง สอง เมตรสูงรวมพระแท่นที่ประทับประมาณ สี่จุดห้าห้า เมตรเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง คณะทำงานอนุรักษ์หลวงพ่อพระองค์แสนได้บูรณะด้วยการเสริมความมั่นคงองค์พระและทำพื้นผิวปิดทองพระองค์แสนใหม่แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด โอกาสนี้ประทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะพระองค์แสน ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จและประทานพันโคให้แก่เกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ราย เป็นโคที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครถวายเป็นพระกุศล ประสบนิกรทั่วสารทิศไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีประชาชนตลอดจนคณะบุคคลเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อาทิ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิจิตร เทศบาลตำบลคูหาใต้จังหวัดสงขลา กลุ่มออมทรัพย์บ้านบึงกระจับจังหวัดเพชรบูรณ์ พลเอกกิติอินทศรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ชมรมผู้สูงอายุบางแค ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตธนบุรี ครูและนักเรียนโรงเรียนสายปัญญารังสิตจังหวัดปทุมธานีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ชมรมผู้สูงอายุบางมะฟอจังหวัดนครสวรรค์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด ผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลทับใหญ่จังหวัดสุรินทร์ อาจารย์นักศึกษาและเจ้าหน้าที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส บริษัท ที พี ทู จี จำกัดจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ครึ่งวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา เนื่องจากจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันวิสาขบูชา และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ตามปกติ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ